ปลายทางเด่นชัยพร้อมให้บริการแล้วที่ชานชาลาหมายเลข 1ผู้โดยสารสามารถผ่านประตูอัตโนมัติเพื่อขึ้นขบวนรถได้ที่ประตูเข้าออกนี้ชานชาลาหมายเลข 1โปรดแสดงตั๋วโดยสารที่มี QR code สแกนที่เครื่องอ่านก่อนผ่านประตูขอบคุณค่ะ
ทั้งหมด10 ห้อง3 จุดมั้ง ก็พอเขาเสร็จงานเราก็ต้องกดไฟแต่ว่าพี่ดูแล้วตรงที่ว่าอยู่ในนี้มันมีไฟอยู่แล้ว ให้เขาทำหมดสามป้ายแล้วเดี๋ยว
โปรดแสดงตั๋วโดยสารที่มี QR code สแกนที่เครื่องอ่านก่อนผ่านประตูขอบคุณค่ะ Attention please. The rapid train number 107.
พี่จดให้หน่อยว่าไฟดับมีกี่ดวงอ่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาน่าจะต้อง ให้เราเปลี่ยนอีกใช่แต่เขาบอกว่ายังไม่ใช่ตอนนี้
ฝั่งนี้ที่ดับพี่
หืม
ชานชาลาหมายเลข 1โปรดแสดงตั๋วโดยสารที่มี QR code สแกนที่เครื่อง ก่อนผ่านประตูขอบคุณค่ะ Attention please. The express train number 133 to Vientiane โปรดทราบ ขบวนรถไฟเลข
ดูไว้กันพื้นที่ไว้กันพื้นที่ไว้
ปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์
อันนี้เราได้เก็บภาพของคุณไว้หมดแล้ว เหมือน leader แบบ เชียร์ลีดเดอร์มาครับ ตันตันแต่ดัน <laughs> โอ้ยโอเค โอเค
ป้าย แต่กราฟิกสามคนนั้นบอกว่าเอาแค่ห้าป้าย
อ้าวอะไรของเขาวะเนี่ย
เออก็เลยทำตามที่เขาบอกก่อน
มันยืดสุดแล้วใช่ปะ นี่ แนวว่าป้ายนี้สำคัญนะเนี่ย <laughs> ชี้หลุดเฉยเลย ฮะ เปล่ามันหลุด รู้สึกป้ายนี้ไฟครบทุกดวง มีขาดอยู่ดวงหนึ่ง
อย่าไปเห็นป้ายนู้นนะ ป้ายนู้นแถบนึงไม่ติดสักดวงเลย
ทำไมอะ ไม่ติดสักดวง <laughs> ใส่แล้ว ครับ คนนี้ทีมนี้จะเป็นทีมตอนเรียนไม่ตั้งใจเรียนน่ะลอกอย่างเดียว ฮั่นแน่ <laughs> เดี๋ยวเราไปเดินดูป้ายอื่นๆกัน ก็ ทั้งแถบอะ สุดนู่นอะเปลี่ยนหมดเลยทุกป้าย พระเจ้าก็ค่ำคืนนี้อีกยาวไกล อันนี้เป็นป้ายใหม่ อันนี้ป้ายใหม่ ส่วนตรงนู้นป้ายเก่า นี่อีกฝั่งหนึ่ง จวนตดต่อ สำหรับวันนี้ จุดนี้เปลี่ยนแล้ว โอเค โอเค จุดนี้ยังไม่ได้จุดนี้ก็เปลี่ยนแล้ว จุดนี้ป้ายใหม่ นี่ก็ป้ายใหม่ เหลืออีก2ป้ายนะที่ยังไม่ต้องเปลี่ยน ป้ายนู้นเปลี่ยนแล้ว แล้วก็ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น โอเค ตรงนู้นเปลี่ยนแล้ว
โปรดทราบ ขณะนี้ขบวนรถเร็วเลขที่ 1078 เด่นชัย
ตรงนู้นเปลี่ยนแล้ว ตรงนู้นป้ายใหม่
พร้อมให้บริการแล้วที่ชานชาลาหมายเลข 1 ผู้โดยสารสามารถ ผ่านประตูอัตโนมัติเพื่อขึ้นขบวนรถได้ที่ทางขึ้นรถไฟที่ชานชาลาหมายเลข 1 โปรดเตรียมตั๋วโดยสารที่มี QR Code สแกนที่เครื่องอ่านก่อนผ่านประตูขอบคุณครับ
รูปแบบหลายๆอย่างทั้งฟอนต์ทั้งอะไรออกมาได้ลงตัวมากครับรอบนี้ เปลี่ยนหมดแล้ว โอเคแต่ผมว่ามันมองเห็นได้ชัดเจนขึ้น มองเห็นได้ไกลกว่าเก่า จุดนี้ก็เปลี่ยนแล้วแต่ว่า ในเรื่องของความไม่ชัด มันขึ้นอยู่กับตัวไฟ ของป้ายมากกว่า ในภายหลังอาจจะต้องมีการเปลี่ยน ตัวไฟของป้าย
โปรดทราบ
เพื่อเพิ่มความสว่างให้มันมองเห็นได้ชัดกว่านี้
2จากเชียงใหม่กำลังเข้าสู่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์แล้วท่านสามารถรอรับผู้โดยสารได้ที่
ไฟดับไปหลายจุดทำให้
จุดรอรับผู้โดยสารขาเข้าชั้น
มองแล้วก็ดู
G Platform 10
ด่างๆไม่ค่อยสว่าง
Attention please, the rapid train number 102 from Chiang
ขั้นตอนของเราก็คือเอาถอดป้ายลงมาแล้วก็ลอกสติกเกอร์เก่า แล้วก็ทำการติด ทำความสะอาดก่อนแล้วก็ติดสติกเกอร์ใหม่ลงไปแล้วถึงจะเอาขึ้นไปติดใหม่อีกรอบ
อันนั้นมันจะอยู่ฝั่งมือนี่
ฝั่งนี้ พอมาฝั่งนี้ โห ดับทุกดวงครับผม
เป็นเหมือนกันอันนั้นก็เป็น
น่าจะเสียทั้งแผงเลย อันนั้นก็เหมือนกัน ได้เปลี่ยนแน่ เอาหนีทำไมอ่ะ
จะป้าย
<laughs> เดี๋ยวไปดูใน YouTube นะจ๊ะ
ไม่ได้เลยค่ะ เออไปกดแชร์กดไลค์กดแชร์ดิ subscribe
This is the final call for the International Rapid Train number 133 to Chiang Khamsawan. Please board the train and departure gate B, platform number 1 immediately.
ติดแล้ว
Thank you.
3 ทุ่มครึ่ง อยู่ข้างใน อยู่ข้างใน ใช่ ฮะ นู่นใช่ไหม ผมว่ายังไงก็ต้องเปลี่ยน เพราะมันประตูหลัก ประตูหลักเนี่ยยังไงก็ต้องเปลี่ยน